ดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะ มาดู
แรงมา
ใครทำอะไรเนาะ
ปล่อยเด้อ โอเค จับแม่พอดีเป๊ะ
ดีเลย
ปอดขยับไปริมนู้นหน่อยเถอะเห็นจัด
เป็นยังไงพี่ อีก
อีก แหมแหมแหม
ตอนนี้ช่องเท่ากันป่ะ มาทางวัด
เออ เออ
เอาไว้เอาไว้ก่อน
วางไว้ก่อนก็ได้ลูก
เอา
วางไว้พี่
เอา
วางไว้ก่อนก็ได้นะลูกนะ
เอามาคืนให้ลุงแก้วหนึ่งแล้วก็ให้พี่ตั้มแก้วหนึ่ง
วางไว้อ่ะวาง
ที่ลุงเอาให้เขาไปแล้ว
เอาเอาให้เอาให้นี่ก่อนก็ได้
อ่าของใครนี่
ลุงกับพี่ตั้ม
อ่ากินเลยกินเลย
จะมากินมา ต้องต้องไปเถอะเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นเอามาให้อีก
เจ้าภาพเฮงๆรวยๆ
จะไปซับมันหลายยานั่น
สับกันมันออกดีหัวหน้า
นี่มันกำลังฟงจะไปซับมันหลายโอ้ยโอ้ เฮงบอกอ้าวเฮงบอกไปเฮงยังซับมันเพิ่น
บ่คนที่เอาเสียมใบนี่แหม่
พูดไฟมองรู้นี่
โอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้ยน่า
คนดี
อืม
เจ้าสามที่นี่ไม่เกือบกระเด็นใส่หัว
เจ้าซี่ตัวนี้
ทำไมเออบอกว่าอยู่มันคือเสียงแท้สนอก
คำมาเริ่มล้วนมาแล้วสมองไป
บอกมันเหลือใจเลย โอ้ยว่าเจตพยาทานเนี่ยมา เออไปหากินอีกเด้อ ปูนาไว้
เดี๋ยวเราเลย
เห็นไหมพี่ ได้ไฟถึงอยู่บ่ ใช่พุทธ
ตัดเยอะไหมอ่ะ ตัดแผ่นเลยนะ ป๊าด
มาดูค่ะ ตัดเสร็จแล้ว ก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ยกแล้วนะคะ
เดี๋ยวเขายกกันเด้อ
เอา
หนึ่งสอง
เอาคือเบาเหร
ไม่ตัดออก
บ่
<laughs> ลุงพลบอกว่าตัดออกแล้วว่าสั่นก็เลยเบา
แรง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 
ก็รหัส
เนี่ยแล้ว
เหลือแค่นั้นแล้วงาน
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ติดตะปู
สองสามพอดีโอเค
งาน
ตัดอีกแล้วบัดนี้เจ้าอ้าย
ครับ
โอ้ดีมากนะตัดไปแค่แผ่นเลยนี่
เหลืออีกสามแผ่นค่ะ
ให้อีกสามแผ่น
กล้องข่อยเดี๋ยวชัดเดี๋ยวบ่ชัดเดี๋ยวกล้องข่อย
โอ้ยน่า
อุ้ยทับขา
เทวดาเอ้ยใครแม่นโดนตีนนั่นเลี้ยวๆเนี่ยละพอแห้งแล้ววะ
เมิด
จักมันสิเอาเงินทางใดละมา มามาเสริม
มันจะทาง
สมดินเนี่ย
รออีกสามแผ่นนะคะก็เสร็จเนาะ
ขาคำกูนี่เบิ่งเอายุงเบิ่งบ่ได้เลย
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
ยิ่งหลาย
ไปปิดกระจกไอ้ห้อง
ป้าแตนมาแล้ว
นะกระจกข้างนอกน่ะไปปิดให้ได้ไป
บ่โอเค
มุงลวดอ่ะ
โอเค ตอนนี้ก็ หกโมงแล้วนะคะบรรยากาศหกโมงนะคะ ตอนนี้ป้าออนก็ยืนอยู่ ตรงหน้านะคะตรงหน้าองค์ปู่นะคะ เดี๋ยวป้าออนก็ พาคุณ เอฟ ซี ไปดูลุงพลยกแผ่น แผ่นปูนอีกนะคะตามป้าออนมาเลยค่ะ เอา
ก็ปิดเสียง เราจะได้แต่เสียงดังอ่ะ แต่ละปิด เสียงดังเนาะ ต้องหากล้องหลังอันด้วยบัดนี้
หนูก็บ่ฮู้จักคือกันเด้อ
หนึ่งสอง
คันแม่นแม่นกดผิดก็แม่นผิดไปเลยอะแม่หนู
เดือนหนึ่งสองไปเลย เออ
โอ้ยเลยบ่ได้ต่อเลยของข่อยนะ
น่ะ หนูนี่ได้หว่า
หนึ่งสองยกเลย
โอ้เลยบ่ได้เลย
เอาข้างนี้ขึ้นก่อนนะเอาไหนก่อน
เราถืออันนั้นนะ
นั่นเราขึ้นก่อน
เอาพี่จะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ายกไม้เสียบ
ซ้ายหากล้องบ่เห็นแล้วบัดนี้
ไม้เสียบไม้ไม้ไม้เสียบไม้เสียบ
โอ้
ยังมันงัดงัดถอยขึ้นมา
ไม่งัดตรงนู้นหน่อยงัดตรงนู้น
เอา หืม
อีกสองแผ่นเด้ออีกสองแผ่นเด้อ กำแพงสวรรค์จะเสร็จแล้ว
อีกสองแผ่นจะเสร็จแล้
มาไปวะเนี่ย พูดอะไรมากมา
ว
ค่อยแล้วมาใหม่
บอก เดี๋ยวมันตาม
อ๋อยังมาเช็ดอยู่ไหมโอ้ยสกปรกอยู่
ไม่ตัวเลอไม่ตัวเลอยี่สอง เออวัดไม่ยี่สองตายห้าเลย ทำมาอย่างรวนเลยเลยนะ
โจอย่าเพิ่งหนีนะลูก โจ
เอามาเขือ
อย่าเพิ่ง
มือเด้อมือเด้อ
นี่นะคะ
อ๋อ
เจ้าว่าไม้เก็บไว้
ยก
นี่ก็เป็นแผ่นที่
ปล่อยมือเด้อ
ที่ห้านะคะแผ่นที่ห้า
ไวจริงๆแรงเสียบ อีกแล้ว โอเค
ไปอีกไปเร็ว
อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน
เสร็จ
ไปสำเร็จแล้ว
ไปแล้ว
เหลืออยู่อีกแผ่นหนึ่งเหรอ เหลืออีกแผ่นหนึ่งนะคะเหลืออีกแผ่นหนึ่งนะคะ ก็ เดี๋ยวก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวป้าออนก็จะถ่ายให้คุณ
ผมไม่เช่าเด้อ เช่าสอง
เอฟ ซี ได้เห็นอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออ
ผมเริ่มมา
คอมเริ่มมาแล้ว
นพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
คอมเออเลย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
คอมเออเลย
นี่นะคะ
บ่มะเขือบ่ไปปลูก
บ่เมียว่าบ่ต้องกลัว
บ่ อ่าเชื่อเมียเนาะเจ้าเนาะ ย่านเมียเนาะ
<laughs>
ก็ได้แทบตายเมียย่างไปทำได้อยู่คุณเมียบอกว่าต้องปลูกหรอก
อืม อ่า
กินเลย กินเลยว่ามันจะกินแล้วเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ